กันตอนนี้หน้าเวทีเรากำลังรออะไรอยู่
ซื้อบัตรซื้อบัตร
โอ้ตอนนี้รอซื้อบัตรใช่ไหม
รอซื้อบัตรรอแฟนๆเข้ามา
ซื้อบัตร ซื้อบัตรแล้วก็
ครับ ตอนนี้รอสายทานน้ำใจแฟนๆที่จะเดินในกันเข้ามา
รอ รอตรวจบัตรอย่างเดียว
ครับ เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ
อ๋อตอนนี้ก็คือต่อแถวเนี้ยอยู่นี่รอตรวจบัตรอย่างเดียวเลย
ซื้อบัตรซื้อบัตรแล้วก็ตรวจบัตร
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่านะ
อบอุ่นใจพี่น้องครับที่ทางผู้จัดการมาเดียวฝ่ายประสานงาน
อุ่นใจครับอุ่นใจ
ครับ กับทางทีมงานป๋าช่วย
ผู้จัดการมาเดียว
แมน
โอ้ยกูเงินหอดป๋าช่วยกับเกหลีได้ป่ะ
ผู้จัดการใหญ่
เออเพราะว่าเราเคยมาณสถานที่แห่งนี้
เออ แมน
ตั้งแต่ปีไหนล่ะก่อนโควิด
เอ่อ ก่อนโควิดนะครับตอนนั้นร้านแตกซึ่งตอนนั้น
โอ้ นาน นานแสนนาน
เป็นสิ่งที่น่าประทับใจเลย
ครับแมนสำหรับป่าช่วยเจลี
โอ้ย จนว่าพระเยซูการหายเลยเว้ย
เออ
มาปีละเนาะ
เออ แม่นมาดวนคร
คนโอ้ยเร็วไป
สุดยอดทุกสถานที่ท่านจันทา
จนว่าป๋าช่วยนี่เราเรามาแจก
ไม่ทราบว่าได้อะไรมาแจกครับ
ทิป หางเครื่องคุณแล้ว
แจกติบหางเครื่องอะไร
อ้าวมาแล้ว
วัดวง
โอ้
ขอบพระคุณสมโมที
จ้า
เออชีวิตดีก็โอเลย
จ้า
ขอบพระคุณนะจ๊ะนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มีสิ่งราคาคานาทีน
เออ
อืม
เอาเอ้ยโอ้ย
คาราคาทีน
<laughs> ซิงและแอลคาเนทีน
คาราคาทีน
วิตามินเสียคอยเปิดกินจะได้ปะเนี่ย
หยับ
ตายแล้ว ห่วย
เอ้ยมีหอดแจกแล้วพี่น้องเด้อสวมเขาก็มาแจกมือนี่กันไร แจกว่าละเจีย สบู่สบู่มากกว่ามือนี่
ยังว่าถามอยู่นี่แหละ
เออ
ฮะ ห่วย
อ่าพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับอย่าโอเอลังเลใจครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับอ่า วันนี้ครับ
ผู้ลังผู้ลังก้อนเมืองบ่คักเมื่อคืนอยู่อ่อนหลุด
จ้า
เมื่อคืนที่บอก
คนเออคนน้ำมาดิ
นำมา
เสียวอีหยังมาคักพี่เอบ่ได้เปิดจักตู้ ตู้ลำโพงบ่ได้เปิดตั้งเฮ็ดหยังสิ
คอยคอย
เอาแต่ แต่
คอยฟังคอยเลี้ยวเบื้องหน้าคอยเลี้ยวเบื้องหน้าผู้
นะ
โอ
จัดการเมื่อคืนเราโอ้ยเราเมื่อยไหล
้
พี่น้องไหลเข้ามาแล้วตอนนี้อ้าว
เชิญเลยครับด้านหน้าเลย
มาแล้วเชิญแล้วนะครับเชิญเลย
ไอ้วิ่ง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 
ด้านหน้าเลย
ลม
วิ่ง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 
ฮะด้านหน้าเลยครับ
ลมอย่าลุก <laughs> ขาดต่อเลย เออ
ขอบคุณมากเลย
เบิ้งบรรยากาศพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศพี่น้องเขาหลังไหลเข้ามาได้เก้าอี้ผู้ละโตละโต
ใส่ใส่ใส่ผู้ใด อ่า แม่ผู้ใดฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินเนี่ย
เออคืออยู่เด่นเนาะ
มา
ฮะ
ไอฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินเนี่ย
เอาผู้ที่สองที่สามก็ได้คือกันก็กระแจกคือกันวางสนเอา
อ่า
ไอฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินดิ
มีแจกมีแจก
ใช่
อ่ะขอยันขอน้อยนะขอยัน
เออเอา
ไปแจกสองขวดเลย
เนี่ยบอกว่ามาละของพอแล้วเนี่ยมันของเขา
เอาจิ
เออของไปของมัน
โอ้ยอยากแจกด้วยหือเอาเอา
เอาวันนี้มีสบู่ด้วยนะ
เออเออ
มันมาลักเอาของเขาไปแจกมานะเออดี
เอาครับพี่น้องมาเมื่อยๆสม
เอา มา ผู้ใดมาเมื่อยๆครับ
เออ
โอที่ครับ
เออ
อัครหนึ่งขวดนะฮะ
อืม
มามา
นี่สวัสดีพี่น้องครับผมทุกๆคน
เอาเสียอยู่ทั้งคุณนะพี่น้องนะเสียอยู่ทั้ง
เออ
เออ
คุณ
ใส่
เสืออยู่ฝั่งนั้นได้ป่ะเนี่ย
เสียไม่ได้แจกฟรีนะครับเอาเงินมา
เออ
ได้ไหม
พร้อมครับ
โอ้ป้าดบัตรเขา
เสื้อเสื้อสาวน้อยวันนี้
นั่นนั่นเล่นมาแล้วนั่น นั่น
เราไม่ได้มาจำหน่ายไม่ได้มาขายนะครับ
จ้ามาอย่างพ่อ
แต่เราเอามาให้ท่านซื้อนะครับ
เสื้อนี่มาขาย
ครับผม
ใช่
ในราคาตัวละ
สามร้อยบาท
ครับผม
มีเนี่ยเซตนี้เป็นเซตสุดท้าย
อ่า
นะ
หลังจากนั้นก็คือปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลแล้วเปิดฤดูกาลจังสีมีมาอีกเนี่ยบัด
แมน
อุ้ยสังบปิดละเหรอ
เออ
ปิดวงใหญ่วงใหม่ก็ออกต่อแม่
เอา ออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกันดิ
เออ
แมนบอ
ว่าว่า
อุ๋งอิ๋งบ่ออกจ้ะ
เออเออเอา
อุ้ย อุ้งยิงไปใส่
มึงจะไปใส่ ใส่ใส่แว่นตาคือคู่แต่สู
ไปกับคู่เนาะ
กู้ยัง
คู่แท้ มาเถอะ
อิหยังแม่
มา มันดังอยู่พี่จะไปมันอยู่ไกลไรยัดพญาหลอดติดนนี่
จ้า
อุ้ยบ่หน้าตาบ่เป็นตาย่านเนาะย่านเจ้ายังสิว่าคือเป็นตะกัดป่วนให้ โอ้ยอยากลองเพลงแนวลองบ่เป็นไหม
บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด
เออ โอ้ยบอกคือแต่น้องเงินเติมโทรศัพท์มีบ่เนาะ
แระฮะ
สมปาก
เอาเพลงพอหนา
เออ
เพลงใด
นี่ละหัวใจขึ้นฮอดนี่ละซิงเกิลใหม่เพิ่นเนี่ย
อ๋อ ซิงเกิลใหม่
แลกเหรียญ
เอาแรกเรียนมาหยอด
อืมให้มันจบ
ลีลาลีลาลีลา
ตู้โท
ลีลา
ให้มันจบเด้อ
เอาลีลาเอาลีลาน้อง เอา
ไม่ได้เบิ่งเราหลอกไหนที่เสียเลยหลอกเลียนแบบเราบ่เป็น
บอลีลาแล้วแต่เขาก็มีอยู่
ตู
ออกอยู่
้โทรศัพท์ริมทาง
ป้าดคือขยันนะจ้าสวัสดีค่ะ ป้าด
อยากฟังเสียงหวา
ได้สามคลิปเราได้เนี่ย
น เอา
พี่น้องเขามาแล้ว
มาเด้อพี่น้องไอ้เสือสิเบิดแล้ว
อ่าเหลือจำนวนจำกัดด้วย
เปอร์เซ็นต์ลอยละหาเด้อพี่ครับประกาศ
เอาตอนนี้อุ๋งอิงรอเซ็นอยู่ตอนนี้นั่งว่าง
อ่าซื้อแล้วมาหาก็ได้ซื้อแล้วมาเซ็นก็ได้
เออ ผู้ใด ใช่ขณะที่นางยังว่างอยู่
เออ ซื้อแล้วเซ็นเลยก็ได้
เออ
เรียนเชิญเลยครับ
โอ้เขามาหลายเราเว้ยวันแล้ว
เออ น่าอยากได้ลายเซ็น
มากกว่านั้นนะ
อยากได้ลายเซ็นอีหล่าซื้อเสือแล้วก็ย่างเขามาเซ็นเลย
ถือว่าเป็นของที่ระลึกหลายผู้หลายคนไปหอดถามหา
เออ เออ ครับเสือเบิดละไป
นะครับว่ามีเสือมาไป
แต่ว่าเสียนั่นบ่ได้ให้เส้นเด้อให้ซื้อแต่ว่าเอามาเส้นน้ำอุ๋งอิง
อ่า เอา มันหมายความว่าอย่างไรเด่นให้อุ้งอิงไปจ่ายแทนซะบ่
บ่แมน
บ่ เอาเจ้าเนี่ย
โปรโมทหมอลำจากวิทยุ
อุ้ยพูดแล้วเนาะ
เชียร์ทีมงานเป็นยังเฉยอีพอเอ้ยบ่มีฝืน
พูด
และเปรียบคือปืนกระสุนด้าน แม่นยิ่งไปไก่บ่ลันเป็นหมอลำก็คือกัน
เป็นยังไง
แฟนบ่เชียร์บ่ยองแฟนบ่เชียร์ส่งให้มาลำได้เอกะบ่ดังเออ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 
เป็นยังไงก่อนเนี่ย
ลูกพ่อข่อย
โอ้โหโอ้ย
เออ
ขอโทษหลายๆ
เออ และกราบขอบคุณอีกครั้งขอไปนั่งในหัวใจ
ไปนั่งยังอยู่ในแถวบัดนี้
เอาขอเป็นศิลปินในดวงใจจากพันคน
อ๋อ
ให้ลานไปลำงานโอ้โอยโอ้โอ้โอย ถ้าโอ้โห
อีแม่เอ้ยบ่เคยพอ
เออ ห่านแม่เด้ออย่าลืมเออเอย
ตั้งใจรอมาโดนแล้วแต่เมียตายสามปีกว่า
ฟังฟัง เดี๋ยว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 
ใจเย็นพอเจ้าคือสีกแนวคักแท้
อันไหน
ปื๊ด
เหี้ย
ฮัด
โอ้ย
ป้อง
แม่นเบิดบ่ละพอ
เจ้ากระแทงตัวบริตุนหมู่ข่อยพูด
มื้อนี้มีแนวแจก
เดี๋ยวขออนุญาตล่องกล่องจังหวัดนะกัน
ลองกองอ่ะกิโลกิโลเท่าไหร่
เออ
โอ้ย
อ๋อโลละสาม
โลละสาม
ลองฟอง
เอาลองมาลองมาอาจารย์
ไม่เอา
อาจารย์เต้ย
ไม่เอาว่า
เพิ่นขอลองกองเพิ่นเมืองอย่างบักทุเรียน
ว่า ตึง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  ทับแช่แช่แช่ไว้แช่ไว้
วันนี้เรามี ผลิตภัณฑ์ของสบู่อิงออนใช้ดีใช้ขาวสวยหน้าใส อาบถูยังก่อนหรอเพิ่นว่า ต้องสบู่อิงออนวันนี้มีแก้วพลาสติกมาแจกความโอ้คือดีแต่ว่านี่ผู้ให้การสนับสนุน เครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
เดี๋ยวล่องล่องกล่องจะเข้ากัน เอออ่า
ลองฟอง ทุกคนลองทุเรียน
ลูกเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
น้ำมันไหลน้ำมันไหล
ลูกเล่นแล้ว
เล่นแล้วบ่
เล่น
ลองทุเรียนมันค่อยไง
เป็นไหน ป้า
ม้วนตัวละ
เอามากี่ตัวเอามายี่สิบตัว
จักแล้วพอไม่ผมเนาะ หมดแล้วครับเหลือแค่นี้ครับ เอ็กซ์ แอล หมดแล้ว L เหลือสุดท้ายครับตัวสุดท้าย L เหลือ
ผมมีแล้วผมมีแล้วผมอยากได้ซีรีส์ อยากได้ซีรีส์
อ๋อสีนี่ไงนี่พี่เนี่ย เสื้อตัวนี้หมดแล้วเลยครับ สามร้อยบอก ครับผม ไล่ไป เอ็ม โอ้จะไปบอกบอกบอสไป